ถือว่าไม่ไม่แตกต่างจากที่คิด แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปจนจบฤดูกาลครับท่านผู้ชม จริงๆอะมันเป็นคำพูดเดิมใช่ไหม มันเป็นคำพูดเดิมที่มาตั้งแต่พฤศจิกาธันวาแล้ว จริงๆ ผมพูดแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นนะนะ จนจบฤดูกาลเลย เพราะว่าผมดูแล้วอะผมผมผมดูจาก อ่าอุปนิสัยอะนะ หรือว่าแนวทางในการทำอะ ปีสองเนี่ยเทนฮากค่อนข้าง ค่อนข้างแตกต่างจากปีแรกอะ คือปีแรกเนี่ยสองนัดแรกเนี่ย มันเป็นบอลเขาแล้วปกสรุปคือนักเตะมันเล่นไม่ได้ครับ เขาก็เลยพับโครงการนะนะพับแผน แล้วก็ให้เล่นกลับมาเล่นบอลโอเล่นะ แล้วก็ค่อยๆใส่แท็กติกตัวเองไปเรื่อยๆให้นักเตะซึมซับอ่ะ มันจะเป็นในลักษณะที่ยืดหยุ่น อ่า แล้วก็พยายามหาความ balance อ่ะ นักเตะอันนี้ทำอันนี้ได้อ่ะมึงทำไอ้ทำอันนี้ไม่ได้เว้ยเอ้ยอย่าเพิ่งทำอะไรแบบเนี้ย จนกระทั่งมันไปเอิดช่วงที่เราไล่ตบพวกบาซ่าอะไรแบบเนี้ย ไล่ตบแมนซิตี้อ่ะ แล้วเราก็ไปเล่น super overload แบบเต็มตัว จึงเป็นที่มาของการโดนเจ็ดดอกเจ็ดลูกอ่าถึงได้แบบลดความเอิดลงมา <laughs> ได้แบบลดความไอ้นี่ลงมาอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยมึงพูดถึง
แต่ทีนี้เนี่ย
มึงพูดถึงแมนยูหรือมึงมึงมึงพูดถึงพี่วะนะ
อะอะไรนะ <laughs> ผมหมายถึงเทนฮากเทนฮากเทนฮาก
เตนฮากนะอ๋อนึกว่าพูดถึงพี่
ผมพูดถึงเทนฮากเออ
เออนึกว่าพูดถึงกู
เออพูดพูดถึงพูดถึงเทนฮากพูดถึงเทนฮากคือหลังจากหลังหลังจากนั้นเนี่ย
เออ
เราก็พยายามแบบประคองตัวใช่ไหมแล้วก็จบอันดับสามผมยังนั่งคุยกันอยู่เลยช่วงนั้นว่าแบบไอบอล super overload high pressing เนี่ยอย่าเพิ่งไปเล่นแบบเต็มฤดูกาลนะ เพราะว่าคุณสมบัตินักเตะชุดนี้กับวิธีการที่คุณอยากให้เล่นน่ะ เคมียังไงมันไม่เข้ากันแน่นอน บางคนอาจจะบอกเอ้ยมึงรู้ดีจังเลยไอ้เหี้ยไปคุมทีมหรือเปล่าไอ้สัตว์มึงเป็นโค้ชหรือเปล่าไอ้เหี้ยกูไม่ต้องเป็นโค้ชหรอกกูเป็นแฟนบอลกูก็ดูออกจริง ๆ จริง ๆ มันเล่นไม่ได้ นักเตะชุดเนี้ยมันเป็น squad ชุดเดียวกับปีสุดท้ายของโอเล่ที่จะยกระดับการเล่น แล้วปรากฏมันเล่นได้ไหมล่ะ มันเล่นไม่ได้ พื้นที่ตรงกลางแม่งก็โล่งเนี่ย ภาพเดจาวูเลยเนี่ย ปีนี้แม่งเหมือนกันเลย ไอตัวผู้เล่นแม่งก็ชุดหน้าเดิมๆแล้วยิ่งลิช่าไม่อยู่ด้วยอ่ะทีนี้กลับมา อ่ะเอ่อนัดชิง เอฟ เอ คัพอ่ะ ที่เขาเอาตัวผู้เล่นไปประมาณ สี่ห้า คนไป overload ตัวแล้วก็ไปไล่ pressing อ่ะ ใส่แมนซิตี้อ่ะ แล้วโดนโรดี้หรือสโตนนะแกะกึกหนึ่งกลางโล่งเป็นทุ่งเลย วันนั้นไอ้เฟสกับกาเซมิโร่แบกหลังแอน ผมก็พูดไปในไลน์ว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งให้เล่นนะเว้ย ปีสองเนี่ย เดี๋ยวแม่งจะดูบอลกันทรมาน เดี๋ยวเราแก้สมการตรงกลางก่อนไหมอ่า เอาตัวคุมจังหวะมาช่วยหน่อย แล้วจะดงจะดันไมนูอะไรแบบนี้ว่ากันไป ส่วนไอ้ high pressing overload เนี่ย อย่าเพิ่งไปเล่น มันเป็นบอล มันเป็นบอลที่ยกระดับอะนักเตะแมนยูชุดเนี้ย ปัญหาโครงสร้างเชิงเกมรับเนี่ย มาจากตัวบน การเล่น pressing อ่ะท่านผู้ชม มันต้องเข้าให้พร้อมกันถูกไหมครับ และถ้ามันจะดีเนี่ย
ถูก
มันต้องไปเป็นทีม แต่ถ้าเกิดมีคนนึงหลุด
ถูก
หรือมีคนนึงที่เข้าไม่พร้อมกัน หรือมีคนนึงที่พลังงานล้นเนี่ย
อืม
และยิ่งเป็นนักเตะ key player เป็นตัวหลักด้วยเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อฐานของทีมอ่ะ ซึ่งพอผมเห็นเสริมตัวแรกเป็นเมาส์เนี่ย จริงๆ หลายๆช่องหรือท่านผู้ชมบางท่านเนี่ย เริ่มเห็นอนาคตแล้วนะ เห็นอนาคตว่าแม่งเป็นฤดูกาลที่แบบสุดแสนจะระยำใจแน่นอนอ่ะ พอเห็นตัวแรกเป็นเมาส์อ่าฮะใช่ไหม แล้วอ่ะเป็นอาจจะเปลี่ยนโกอ่ะไม่ว่ากันนะเปลี่ยน เด เค อาร์ เปลี่ยนโอนาน่าเป็นโอนาน่าอะไรแบบเนี้ยแต่คุณจะไม่มีตังค์ซื้อเซนเตอร์แบ็กนะเว้ย แล้วคุณรู้ได้ไงว่าแม็กกวายเขาจะย้ายเขามีสัญญาเขามีสิทธิ์จะไม่ย้ายอ่ะสุดท้ายแม่งต้องไปปัดฝุ่นเอาอีแวนมาถูกไหมซื้อกองหน้าตำแหน่งกระดูกสันหลังไม่ใช่ตัวแบกแต่เป็นกองหน้าสเปคเบอร์สองลองไปไล่รายชื่อได้เลยครับ ตัวเสริมอ่ะมันไม่ได้เป็นตัวยกระดับทีมในทันที ทีนี้พอเสริมตัวพลาดอ่ะแล้วไปสุดสุด map ด้วย ผมเห็นแล้วตั้งแต่ pre-season แล้วให้เล่น super overload อ่านัดเจอวูฟนี่เหมือนยังไงก็อย่างนั้นเลยครับ แต่วันนั้นเราโชคดีที่เราไม่โดนเขายิง แล้วก็เรายิงเขาได้จากวาราน แล้วบอลของแมนยูตั้งแต่วันนั้นเนี่ยที่พี่แนททำไลฟ์ว่าไม่ใช่ทำไลฟ์ขออภัยทำโพสต์ว่าอย่าปล่อยให้กาเซมิโร่โดดเดี่ยว ทุกวันนี้ยังเป็นแบบนั้นอยู่ไหม ยังเป็นแบบนั้นอยู่ครับแมนยูไนเต็ดยังมีปัญหากับจังหวะโหลดตัวขึ้นมาให้ high pressing แล้วมันแย่งบอลกันไม่ได้ใช่ไหมหรือมันจะไปทำเสียกลางทางแล้วโดก็โต้กลับมา และยิ่งปีนี้มันมีปัจจัยเสริมคือมันมีตัวเจ็บ ข้างหลังเนี่ยเจ็บถูกไหมทีนี้หนักเลยเสร็จเลยลิชาเจ็บ ผมจะบอกให้นะ ต่อให้ลิชาอยู่ด้วยหลวมเหมือนเดิมอ่ะเนี่ยเห็นไหมคำพูดเดิมไหมหลวมเหมือนเดิม เพราะปัญหาเนี่ยมันมาจากไอ้ข้างบนน่ะ มัน press ไล่ไม่จน ปัญหาโครงสร้างเชิงเกมรับไอ้พื้นที่ตรงกลางโล่งเนี่ยมันคือการโหลดตัวขึ้นไปข้างบนแล้วมันแย่งบอลไม่ได้ แล้วมันก็โดนสวนกลับมา ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ไป ทีนี้คำถามก็เลยย้อนกลับมาที่ผู้จัดการทีมว่า คุณเห็นถึงปัญหาแล้วเนี่ย แล้วแฟนบอลก็เริ่มทยอยเห็นแล้วแหละ อยู่ที่ว่าจะเห็นเร็วเห็นช้า ผมว่าเดี๋ยวสุดท้ายทุกคนเห็นเหมือนกัน คุณจะแก้ไหมหรือคุณจะเปลี่ยนไหม คือแฟนบอลอย่างเราเนี่ยไม่ได้เรียนจบโค้ชเราไม่สามารถที่จะมาบอกแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างอะ่ะ สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่โค้ชอะ่ะ เพราะเขาแต่งตั้งคุณมาเนี่ยเพื่อให้บริหารจัดการและแก้ไขปัญหา แต่สิ่งที่เทนฮากทำคือเขาไปสุดทางไง ซึ่งเราก็มารอดูกันว่ามันจะ work ไหม และจนถึงตอนนี้มันไม่ work แล้วถามว่ารู้ได้ไงว่ามันไม่ work ก็คุณดูทรงบอลแมนยูดิ คุณดูสถิติการโดนล่อเป้าดิ ทุกสิ่งทุกอย่างไอ้เรื่องแย่ๆเนี่ย มันมาจากการติดตั้งระบบที่ล้มเหลว เคมีนักเตะ squad ชุดนี้นะ กับวิธีการที่อยากให้เล่นน่ะ พอเวลามันหากันน่ะ มันผลักออก แฟนบอลอย่างเราเนี่ยยังรู้สึกเลยว่าไม่เล่นเหี้ยอะไรกันวะมันซ้อมอะไรกันบ้างวะ ไอตัวนักเตะที่แม่งลงไปเล่นน่ะ แม่งต้องรู้สึกอยู่แล้ว ปกติแล้วว่าพฤติกรรมของคนเราอ่ะท่านผู้ชม เมื่อมันลงไปทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีหรือมันอึดอัดน่ะแต่ละคนมันจะมีเรื่องของการแสดงออกทางกายภาพแย่ๆที่แตกต่างกันบางคนหงุดหงิดบางคนไม่เล่นบางคนโวยวายบางคนยังก้มหน้าก้มตาเล่นต่อบางคนยังขยันวิ่งมันจะแสดงหรือหรือที่คุณเรียกว่าภาษากายแย่ๆแตกต่างกันออกไป ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะเพราะสุดท้ายมันเป็นมนุษย์อ่ะมันไม่ได้แบบไม่มีเรื่องของอารมณ์หรือจิตใจอ่ะ ดังนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่ว่า เราจะไปต่อกันไหมอ่ากับระบบบอลชุดนี้นะ ถ้าสมมุติจะไปต่อในปีสามเนี่ย โอ้โหผมว่าหาย เยอะเลยอ่ะนักเตะชุดเนี้ยหายแม่งเกือบยกทีมอ่ะและแล้วผมไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยลิซานโดมาร์ติเนสสภาพร่างกายยังดีอยู่ไหมและแม่งต้องแก้ต้องซ่อมเยอะด้วยอ่ะบอลของแมนยูในปีนี้มันคือบอลอาแจกอัมสเตอร์ดัมในฤดูกาลก่อนที่เขาอ่ะจะมาคุมแมนยู ผมไปไล่ส่องๆมานะเวลาโดนเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากรับเป็นรุกคืออาแจกอะนะโดนเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยไออ๋อต้องบอกว่าโดนเปลี่ยนจากรุกเป็นรับฝ่ายอาแจกอะนะกำลังลุกลุกอยู่แล้วเสียบอลเนี่ยเอสซันอาวาเลสลิซานโดมาติเนสทิมเบอร์แม่งวิ่งลงมาน้ำบานเลยครับ อืมน่าวิ่งลงมาแบบวิ่งแบบตุปัดตุเป๋เลยเพราะเวลาเขาเล่นเนี่ย super overload เนี่ยเขาเขาจะเซตในระบบสามหนึ่งหกคือโหลดตัวแบบกดกดเขาในแดนแบบเยอะๆเลยอ่ะอ่าแล้วก็ห้อยตัวรับไว้ประมาณสามตัวท่านผู้ชมนึกภาพออกไหมแบบกดเขาแบบยับยับเลยอ่ะ แต่นักเตะแมนยูชุดนี้คุณสมบัติอ่ะมันรับส่งบอลกันอ่ะหนึ่งสองเสียหนึ่งสองสามเสียแย่งบอลกันก็ไม่เก่ง มันเลยดูเหมาะกับบอล low block หรือบอล mid block บอล low block คือเวลาเจอพวกแมนซิตี้อ่ะท่านผู้ชมนึกภาพยุคโอเล่อ่ะหรือ mid block เวลาเจอพวกแบบเลสเตอร์อะไรแบบเนี้ยอ่าแล้วให้แบบ ปีกเราที่มีความเร็วอ่ะแทงแล้ววิ่งสวนไปเล่นมันถึงได้เล่นได้ไงแต่พอมันยกระดับการเล่นเนี่ยคุณสมบัติ เคมีนักเตะกับวิธีการที่อยากให้เล่นเนี่ยมันเล่นไม่ได้ แล้วเราก็ coaching ให้นักเตะเล่นไม่ได้เช่นเดียวกัน พอทุกวันนี้ยัง press กันมั่วอยู่เลยอ่ะบางวันบรูโน่ก็พลังงานล้นไปบางวันไอ้แรชฟอร์ดก็วิ่งจ็อกกิ้งใช่ไหม การ์นาโชนี่ก็บดมาเยอะแล้วฮอยลุนนี่ยังยืนตำแหน่งยังมึนอยู่เลยอ่ะแล้วก็เล่นลูกกาอากาศเป็นจุดอ่อนมาตั้งแต่อยู่อตาลันตาแล้วเขาเล่นลูกกาอากาศไม่ค่อยเก่งถึงแม้ว่าจะรูปร่างแบบใหญ่อะนะแล้วก็ยังอ่อนประสบการณ์เมสันเมาท์ที่กะมาให้ press เข้าโรงพยาบาลไปซะเยอะตอนนี้ยังไม่ค่อยฟิตเลยเห็นไหมครับว่าแบบที่ผมไล่เรียงมาเนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมเจอบอลมัดเพราะอะไรแม่งเป็นเหมือนเดิมทุกนัด บอลก็ยังเป็นในลักษณะปิงปองจากหลังก็คือโต้ไปหน้าโยน โยนไปหน้าอ่าแล้วก็ยังก็ยังเหมือนเดิมก็ยังโหลดตัวเหมือนเดิม แล้วก็แย่งบอลกันไม่ได้ หรือจบเขาไม่ได้แล้วก็โดนสวนมา แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปจนจบฤดูกาลยกเว้นเสียแต่แบบวันไหนแบบ มาดีๆ แล้วจังหวะเข้าล็อกอ่ะยิงเขานำก่อนได้อะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะอาจจะดีช่วงแรก แต่พอคู่ต่อสู้เขาเริ่มรู้แล้ว <laughs> อ่าโอเค ต้องเล่นยังไงกับแมนยูแมนยูก็จะถอยไปตั้งโซนในแดนตัวเองนั่นแหละ ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบโดนกดโดนล่อไปเรื่อยๆโดนล่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ